ยิ่งยอมยึดมั่นมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากพระศาสดาบอกไม่มีสิ่งใดๆในโลกนี้ที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่จะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ไม่มีทางเลยเป็นโทษหมดหน้าที่เราเนี่ยฝึกปล่อยวางยึดอะไรเป็นทุกข์ทั้งนั้นทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะสิ่งนั้นจะมีการแปรปรวนไปจากเดิมเรายึดคนนี้เวลาผ่านไปคนนี้จะเปลี่ยนเราจะทุกข์เพราะคนคนนี้เรายึดสิ่งสิ่งของนี้เวลายึดเนี่ยยึดรสอร่อยของมันนะยึดตอนมันสวยมันงามมันมีคุณประโยชน์ แต่พอสิ่งสิ่งนั้นแปลเปลี่ยนเพราะความเป็นอนิจจังของโลกความทุกข์จะเกิดขึ้นยิ่งยึดมากยิ่งทุกข์มากใช่ไหมดังนั้นถ้าสิ่งสิ่งนั้นแปลเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้ยึดมากเราก็ปล่อยไปความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นลูกเราเรารักถ้าลูกต้องเจ็บต้องป่วยต้องตายเกิดการแปลเปลี่ยนของลูกเราถ้าเรายึดลูกมากเราก็ทุกข์แต่ถามว่าเวลาเราไม่ยึดลูกคือทอดทิ้งเลยใช่ไหมช่างหัวมันเลยหรือเปล่าเราก็คือทําหน้าที่อย่างถูกต้อง ทําการเลี้ยงดูบอกสอนศิลปะวิทยาอะไรต่างๆที่พู้เจ้าตรัสไว้หน้าที่ของมารดาบิดาที่จะดูแลฝุรแล้วก็ทําหน้าที่แต่ทําแล้วเนี่ยไม่ไปยึดว่านี่ของฉันนี่ลูกฉันอย่างเงี้ยทำหน้าที่อย่างถูกต้องแค่ไหนโยมใช้รถใช้สิ่งของใช้แก้วน้ําใช้อะไรโยมกินข้าวล้างจานกันไหมล้างผมปล่อยวางไม่ล้างอาจารย์เดี๋ยวจะยึดติดจานกินแล้วก็ทิ้งมันไป โยมมากินอีกรอบพอเนา่าพอเห็นโยมล้างจานโอ้ยยึดติดยึดติดแหมเช็ดอย่างดีเช่นนะั้ล้างให้สะอาดเช่นะนั้นทำทำไมเนี่ยบางทีคนเราแยกเรื่องหน้าที่กับความยึดไม่ออกนะพอเห็นทําอะไรกับอันนี้ดีโอ้ยึดนะเห็นทําสมาธิมากเน,นี่ยระวังเนี่ยจะติดสมาธินะแน่แน,น่ไปละสมาธิต้องทํามากจเจริญมากการติดไม่ติดนั้นมีเครื่องวัดอะไรเพลินต่ออัศวทานลดอร่อยของสมาธิไหมหรือว่าขณะที่ทําสมาธิเนี่ยเฝ้าดูเห็นการเกิดดับอยู่ ก็ไม่ชื่อว่าติดแม้จะทํานานก็ทำใช่ไหมนี่เครื่องวัดต้องของพระศรสาสดางนั้นเวลาเราใช้คําสอนของปุถุชนเครื่องวัดของปุถุชนมันงงไปหมดผิดเราก็าสับสนตัวเองเลยกลายเป็นว่าถ้าจะไม่ยึดติดสมาธิต้องไม่ทําก็เลยไม่ต้องได้อะไรเลยเนี่ยมันสับสนก็อยู่อย่างเนี้ยเพราะไม่ใช้คําสอนของตถาคตเรื่องมันแค่นั้นเองดังนั้นทุกคนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกอย่ทุกคนมีทุกหมดมีทุกมากหรือน้อยเท่านั้น เหมือนยศศาสก,กุลบุตรเนี่ยลูกคนรวยเกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่าบอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยศกษสก็เลยเอสนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ในชีวิตของตัวเองไม่มีวิธีแก่ใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลยแม้ เข้าปลายขนทรายที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทําได้อย่างนี้พระศาสดา,าจะพยากรณ์ว่าคนนั้นจะปรินิพานในปัจจุบันในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพานแน่นอนเนี่ยพระองค์บอกวิธีไว้แล้วดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพานในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียรทํายังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอด24ชั่วโมงทุกวินาที ทุกเสียววินาทีไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ยโยมปรินิพานแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศาสดา